สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ สวซักฟอกทักษิณ งานนี้จัดใหญ่ทิ้งทวน แม้ว่าในญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลของสวแบบไม่ลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คงไม่อาจล้มรัฐบาลแบบทางตรงได้ แต่เชื่อว่า คงสร้างแรงสั่นสะเทือนได้ไม่น้อย เพราะเชื่อว่าคราวนี้สวจะมีการพุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนของรัฐบาล ในเรื่องสำคัญหลายเรื่อง ทั้งเรื่องโครงการดิจิตอลวอลเล็ตในแบบที่ว่ากู้มาแจก และที่สำคัญงานนี้จะต้องพุ่งเป้าถล่มกรณีนายทักษิณชินวัตรที่กำลังถูกระบุว่าทำตัวเป็นเทวดาเหนือกว่าชาวบ้านทั่วไป โดยต้องไม่ลืมว่างานนี้เป็นงานทิ้งทวนก่อนหมดวาระในเดือนพฤษภาคมปีนี้ ทั้งนี้การอภิปรายทั่วไปดังกล่าว สวต้องร่วมลงชื่อกันให้ได้ แปดสิบสี่ เสียง โดยอาจจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ น่าจะให้ได้จำนวน เก้าสิบ คน ซึ่งโต้โผใหญ่ครั้งนี้ก็มีนายเสรีสุวรรณภานนท์ นายกิติศักดิ์รัตนวราหะเป็นต้น นายกิติศักดิ์กล่าวถึงความคืบหน้าการล่ารายชื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ของสวว่า เช้านี้ ได้รับรายงานว่าเสียง แปดสิบสี่ เสียง น่าจะถึงและอาจจะเกินเล็กน้อยไปถึง เก้าสิบ เสียง ซึ่งจะทำให้เปิดอภิปรายได้โดยคาดว่าจะสามารถเสนอถึงประธานวุฒิสภาได้ในสัปดาห์หน้า เพื่อส่งต่อไปยังคณะรัฐมนตรี จากนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลว่า หากได้รับเอกสารแล้วจะเปิดการอภิปรายได้เมื่อไหร่ ส่วนกระแสข่าวว่า มีขบวนการล็อบบี้ไม่ให้เปิดอภิปรายได้นั้น นายกิติศักดิ์กล่าวว่า อย่าเรียกเป็นการล็อบบี้หรือการสกัด เพราะสวสองร้อยห้าสิบคนมีเอกสิทธิ์ในการที่จะโหวตอย่างไรก็ได้ การจะร่วมลงชื่อหรือไม่ลงถือเป็นเอกสิทธิ์ของสวแต่ละคน เมื่อถามถึงแนวโน้มไม่ให้สวร่วมลงชื่อ โดยอ้างเรื่องว่า รัฐบาลเพิ่งเข้ามาบริหารประเทศและมีความกังวลในเรื่องของชั้น สิบสี่ ที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้าพักรักษาตัวนั้น นายกิตติศักดิ์กล่าวว่า จากการได้ฟังหลายฝ่ายบอกได้เลยว่า อนาคตจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เพราะเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนมากมาย ว่างๆถ้ามีเวลาจะเล่าให้ฟัง สำหรับเรื่องที่ฝ่ายที่ต้องการไม่ให้อภิปรายเพราะกังวลเรื่องของนายทักษิณจะกระทบต่อเรื่องกระบวนการยุติธรรมเป็นหลัก ซึ่งจะเป็นการจารึกไว้ว่ามันเป็นเรื่องประหลาดไม่ใช่เฉพาะแต่ประเทศไทย ผมถึงบอกว่าไม่เกินที่จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เมื่อถามย้ำว่า สวส่วนใหญ่มองว่าเรื่องชั้น สิบสี่ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องกับกระบวนการยุติธรรม นายกิติศักดิ์กล่าวว่า ก็แล้วแต่คนที่มีข้อมูลและมีหลักฐานที่จะมาอภิปรายให้ประชาชนรับฟัง ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะมาตอบ ทั้งเรื่องของเงินดิจิตอลเรื่องนายทักษิณและเรื่องเศรษฐกิจ เพราะสวหลายคนทำการบ้าน และหาข้อมูลเรื่องนี้ที่จะอภิปราย และเรื่องของนายทักษิณไม่พ้นที่จะถูกนำมาอภิปรายอยู่แล้ว ส่วนมีข้อมูลอะไรแตกต่างจากที่หลายฝ่ายตรวจสอบอยู่แล้วขณะนี้นั้น นายกิติศักดิ์กล่าวว่า ขึ้นอยู่กับสวที่ศึกษาและเก็บข้อมูลซึ่งมีไว้มากพอสมควร ถ้าบอกไปก่อนเดี๋ยวมันจะจืด ส่วนเป็นข้อมูลใหม่หรือไม่ขอให้ไปสอบถามคนที่จะอภิปรายซึ่งไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าใครจะเป็นผู้อภิปรายถือเป็นความลับ ก่อนหน้านี้ นายเสรีสุวรรณภานนท์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในสวที่เคลื่อนไหวให้เปิดอภิปรายรัฐบาลเป็นการทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ก็เคยบอกว่า มีความพยายามล็อบบี้สกัดกั้น ไม่ให้มีการอภิปรายเกิดขึ้น บางคนก็พูดกันตรงๆว่า มีคนมาขอกันบ้างมีพวกกันบ้าง ซึ่งเราพยายามอธิบายว่าเป็นเรื่องของหน้าที่สมาชิกวุฒิสภา จึงเป็นความยากลำบากอยู่ระดับหนึ่ง ว่าจากสวสองร้อยห้าสิบคนต้องใช้แปดสิบสี่เสียงจริงๆถ้าไม่มีใครมาล็อบบี้ปล่อยตามธรรมชาติก็ครบไปนานแล้วนายเสรีระบุ เขาย้ำว่า สิ่งที่เราทำไม่ใช่การจะไปล้มรัฐบาลแต่เป็นเรื่องที่สวเสนอญัตติเพื่อให้รัฐบาลมาชี้แจงหาทางออกของประเทศในเจ็ดประเด็น ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้น ไม่ว่าใครก็ตามที่มีแนวความคิดที่จะไม่ให้มีผู้สนับสนุนญัตติครบตนคิดว่าคิดผิด หากรัฐบาลตอบได้ สามารถที่จะดำเนินการตามที่เสนอญัตติไปก็เป็นเครดิตของรัฐบาลอย่าไปปิดกั้น ควรจะให้สวดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ เราตั้งใจจะทำหน้าที่ดีที่สุดถือเป็นผลงานสุดท้ายที่เราพยายามทำเพื่อประชาชน แม้ว่าเราจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่ความรับผิดชอบในอำนาจหน้าที่ที่เป็นสิ่งที่วุฒิสภาควรจะต้องทำส่วนที่มีความพยายามไม่ให้สวแตะเรื่องคนชั้น สิบสี่ หรือไม่ นายเสรีระบุว่ามีหลายเรื่อง ในส่วนกระบวนการยุติธรรมก็ส่วนหนึ่ง ส่วนเรื่องของเศรษฐกิจการแจกเงินดิจิตอลก็ส่วนหนึ่ง ส่วนการแก้รัฐธรรมนูญก็ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นตนมองว่าการนำมาพูดกันในสภาก็เป็นเรื่องที่ดีที่เป็นทางการ ซึ่งเป็นส่วนของอำนาจหน้าที่ที่เราต้องทำ หากพิจารณาจากแบ็กกราวด์ของทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่าตัวจี๊ด เพราะที่ผ่านมาเคยปะทะกันมาในสภากับพรรคเพื่อไทย เมื่อครั้งที่เป็นฝ่ายค้านในรัฐบาลที่ผ่านมา แม้ว่าต่อมาเมื่อการเมืองย้ายข้างจำต้องยกมือหนุนนายเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยก็ตาม แต่พวกเขาบอกว่ามันคนละสถานการณ์ และต่างคนต่างทำหน้าที่ เมื่อมองตามรูปการก็พอเดาทางออกว่า เป้าหมายการซักฟอกรัฐบาลในครั้งนี้จะมีสองเรื่องหลัก คือเงินดิจิตอลกับเทวดาชั้น สิบสี่ กรณีนายทักษิณชินวัตรนั่นแหละ แน่นอนว่าแค่จั่วหัวเรื่องมาแค่นี้รับรองว่ามันแน่นอน เพราะต้องไม่ลืมว่าบรรดาสวชุดนี้ผ่านงานสภามาอย่างยาวนาน บางคนอยู่มาตั้งแต่สมัยเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติ จนมาถึงเป็นสมาชิกวุฒิสภาในปัจจุบัน เรียกว่าผ่านประสบการณ์มานานเกือบสิบปี ย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว หลายคนก็ถือว่าเป็นดาวอภิปราย มีข้อมูลอยู่ในมือแน่นปึก เพียงแต่บอกว่าจะปล่อยออกมามากน้อยแค่ไหน แม้ว่าการอภิปรายคงไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้โดยตรง เพราะไม่มีการลงมติ แต่หากมีข้อมูล มีลีลาโวหารใช้ได้ มันก็ย่อมสร้างแรงสั่นสะเทือนได้พอสมควรเหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อแตะไปที่จุดอ่อน สร้างอารมณ์ให้กับสังคม กรณีของนักโทษเทวดา อย่างนายทักษิณชินวัตร ที่ทั้งรัฐบาลตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมา พยายามบ่ายเบี่ยงมาตลอด ไม่จำเป็นไม่พูดถึงเด็ดขาด ขณะเดียวก็จับตาการล็อบบี้ขัดขวาง ไม่ให้สวได้อภิปราย โดยการล็อบบี้ให้มีการถอนชื่อออกมา ทำให้มีเสียงไม่ครบหนึ่งในสามหรือไม่น้อยกว่า แปดสิบสี่ คน แต่เชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายเหมือนกัน เพราะสวหลายคนต้องการฝากชื่อไว้ลาย เป็นการทิ้งทวนก่อนหมดวาระในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นการอภิปรายเป็นครั้งสุดท้าย ดังนั้นเชื่อว่าต้องจัดเต็มแน่นอน นอกจากนี้ยังมีกรณีเงินดิจิตอลที่ต้องตกเป็นเป้าหมายหลักเหมือนกัน เพราะทั้งสองเรื่องถือว่าเป็นเรื่องอ่อนไหวสำหรับรัฐบาลและพรรคเพื่อไทย ขณะเดียวกันก็กลายเป็นจุดอ่อนทั้งสองเรื่อง ดังนั้นเชื่อว่าหากมีการซักฟอกเกิดขึ้นจริง เชื่อว่าจะได้รับความสนใจจากสังคมไม่น้อย เพราะทั้งสองเรื่องล้วนถูกจับจ้องจากคนส่วนใหญ่ ขณะเดียวกันหากมีข้อมูลดีอภิปรายแน่น ก็น่าจะทำให้มีแรงกระแทกเข้าใส่รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินแรงๆเป็นครั้งแรก แต่ขณะเดียวกันก็ต้องจับตาการล็อบบี้ขัดขวาง ไม่ให้แตะไปถึงเทวดาเสียก่อน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ